บุญทุกครั้งที่หลวงพ่อดำริขึ้นมาจะเป็นบุญที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครั้งนี้เป็นมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดเป็นประวัติศาสตร์โลกเราไม่ต้องดันด้นไปหาเนื้อนาบุญท่านมาเองเลย พี่เองเข้าวัดตั้งแต่ปี 2519 ตอนนั้นอายุ 5 ขวบ ถือศีลห้ามาโดยตลอด เกิดมาเนี่ยไม่เคยบี้มดตบยุง ก็คือรักษาศีลห้าตั้งแต่จำความได้ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนพาเข้าวัด ออกกุศโลบาย จ้างมาวัด โดยให้เงินที่มาวัดมากกว่าค่าขนมที่ให้ไปที่โรงเรียน แต่พอมาถึงเนี่ยคุณแม่ก็ให้ลูกเอาเงินที่คุณแม่จ้างเนี่ยมาทำบุญ พวกเราก็เลยรักการให้ทานตั้งแต่นั้นมา คุณแม่จะใส่บาตรทุกวันตั้งแต่พี่เกิดมาจนคุณแม่ลาโลก คุณแม่อยู่ได้ด้วยบุญจริงๆ มีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แล้วก็ใจก็อยู่ในบุญตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยรับรู้ได้ก็คือ คุณแม่เนี่ยจะศรัทธารักแล้วก็เคารพหลวงพ่อมาก เพราะว่าท่านเห็นถึงความเมตตา ความเสียสละทุ่มเท เพื่อทำให้ลูกๆของท่านทุกคนพ้นทุกข์แล้วก็พบกับความสุขที่แท้จริง ท่านมีความคิดว่าการที่ท่านได้มาเจอหลวงพ่อถือเป็นโชคดีที่สุดในชีวิต ท่านก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อตอบแทนพระคุณของหลวงพ่อ คุณพ่อกับคุณแม่พี่เขาแสดงออกถึงความรักที่มีต่อหลวงพ่อด้วยการกระทำจริงๆคำว่าเป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคไม่มีหรือเป้าหมายเป็นร้อยอุปสรรคเป็นศูนย์เนี่ยท่านทำหน้าที่เกินร้อยอะสม่ำเสมอแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องพี่กล้าพูดได้แล้วทุกคนที่คุณแม่ทำหน้าที่ด้วยหัวใจของกัลยาณมิตรทุกคนเข้าวัดหมด 100% ท่านทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะได้ช่วยงานพระศาสนาได้ช่วยหลวงพ่อไม่น่าเชื่อว่าหลวงพ่อท่านรับรู้มองหน้าคุณพ่อแล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าสร้างบารมีมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกแม้นใครไม่รู้แต่เทพบุตรและเทพธิดาบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้าท่านรับรู้และร่วมอนุโมทนาเรารู้สึกเลยว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำหลวงพ่อท่านรับรู้ด้วยตั้งแต่วันนั้นไม่ว่าจะเจอที่ไหนท่านจะเดินเข้ามาทักเทพบุตรของหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างจ๊ะและท่านก็จะเรียกคุณแม่ว่าเทพธิดาของหลวงพ่อถ้าคุณมีหัวใจในการสร้างบารมีทุ่มเทในการทำหน้าที่ทุกคนจะอยู่ในหัวใจของหลวงพ่อและอยู่ในสายตาของหลวงพ่อตลอดเวลาครอบครัวเราที่สุดมาแล้ว พี่เข้าวัดตั้งแต่ 5 ขวบแล้วก็เป็นประธานในการบอกบุญตั้งแต่อยู่ป.1 ตอนอยู่ม.2 เนี่ยเป็นโรคหอบเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจัดรถจะชวนคนมาปล่อยปลาแล้วก็สร้างพระก็หอบหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วพี่ก็ไม่ยอมนอนโรงพยาบาลขอหมอออกมาทำหน้าที่หมอบอกว่าอะไรจะสำคัญกว่าชีวิตพี่ก็นึกในใจว่างานของหลวงพ่อสำคัญกว่าชีวิตตรงนี้มันเหมือนกับมันอยู่ในยีนมันอยู่ใน DNA ของเราไปแล้วเวลาเจอใครเนี่ยพี่ก็จะทำหน้าที่ชวนมาวัดจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้คุณแม่ก็บอกว่าเราต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นเจ้าของวัดคุณแม่คิดอย่างเดียวว่าเราเป็นทีมเดียวกับหลวงพ่อเหมือนเราจัดงานขึ้นบ้านใหม่ถ้าเราเชิญแขกโต๊ะไม่พอเราต้องให้แขกนั่งก่อนเราก็ยืนได้แล้วกลับกลายเป็นความปลื้มด้วยซ้ำคุณแม่ชัดเจนมากพอคิดว่าเราเป็นเจ้าของวัดแล้วเนี่ยความน้อยใจมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะความเสียสละความอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเอง ตั้งแต่เข้าวัดมาปีนี้ก็ 49 ปี บุญทุกครั้งที่หลวงพ่อดำริขึ้นมาจะเป็นบุญที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วครั้งนี้เป็นมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดเป็นประวัติศาสตร์โลก เราไม่ต้องดันด้นไปหาเนื้อนาบุญท่านมาเองเลย ไม่ว่าเราจะถวายรูปไหนประหนึ่งเราได้ถวายทุกรูป พี่ทุ่มเทมาก เพราะพี่รู้ว่าหลวงพ่อให้ความสำคัญกับบุญนี้ พี่เชื่อมั่นว่าจะเป็นบุญที่ช่วยให้ประเทศของเราแล้วก็โลกของเราพลิกสถานการณ์ต่างๆกลับกลายมาเป็นดี แล้วพี่ก็อยากเอาบุญนี้ส่งไปยังคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้อมถวายบุญนี้แด่หลวงพ่อ แม้คนที่จะเข้ามาทีหลัง แต่ได้ตั้งใจทำด้วยหัวใจและทำอย่างเต็มกำลัง ก็จะได้บุญนี้ไปมากมาย อยากให้ทุกคนได้มีส่วนในบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังจริงๆ
ณเวลานั้นวันนั้นที่ตรงนั้นนะจ๊ะจะเป็นจุดที่สว่างที่สุดในโลกนี้เพราะว่าพุทธบุตรทั่วประเทศมารวมกันซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยจะเต็มไปด้วยพุทธบุตรและผู้มีบุญทั้งหลายดวงใจทุกๆดวงเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญใจก็ใสใสสว่างมากสว่างในระดับที่มากกว่าทุกแห่งในโลกชาวสวรรค์ทนไม่ได้นะต้องลงมาเลยมาเพื่อจะมาอนุโมทนาสาธุการ เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆมีแห่งเดียวในโลกณวันนั้นนะ
ลูกต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่เป็นผู้ให้แสงสว่างกับครอบครัวของลูก แม้วันนี้ท่านทั้งสองจะลาโลกไปแล้ว แต่ลูกจะสืบต่อมโนมติฐานของคุณพ่อคุณแม่ที่มีความรักและกตัญญูต่อหลวงพ่ออย่างเต็มที่เต็มกำลังกราบนมัสการค่ะ